สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้เรามา test เหยื่อตัวนี้นะครับ Real shad 60 นะครับ Action SP นะครับ ก็คือว่ายเหมือนจริงนะครับว่ายเหมือนปลาเหมือนจริง เรามาลองสีเขียวอ่อนกันนะครับ
กี่พาเขาทางนู้นเหรอ โอเคเหมือนกันพาเข้ามาตรงนี้ก็ดีเหมือนกัน
นี่แกะกล่องเลยนะครับ นี่สวยจริงครับ ตัวนี้ดำลึก เมตรหนึ่งนะครับ น้ำหนัก 5.5 กรัมนะครับ ความยาว 6 เซน วันนี้เรามาตีกระพงกัน เบ็ดเดิมๆที่ออกมาจากเหยื่อ เบ็ดเดิมๆที่ออกมาจากเหยื่อค่อนข้างเล็กนะครับ เราเล่นปลาใหญ่เราต้อง เปิดเบรกหน่อยนะครับ นี่ เราต้องเปิดเบรกนะครับ มา
ลองมันวิ่งเข้านี่นะ
ตีกันเลย
ปลากัดแล้ว
นี่ขอปลา2ตัวนะครับ
ออกมันเดินมานี่นะปลากัดแล้ว
โอเคแล้วนะครับ เริ่มเลยนะครับ นี่ไงโดนแล้ว
เฮ้ยหลุด
ลืมเปิดเบรกลืมเปิดเบรก ใหม่นะครับ
โอ้โห
โดนแล้วครับ
อืม
เห็นไหมครับ ยืนข้างหลังผมก็ได้ครับ
อืม
เป็นไงครับ อัดยาวๆครับ มีไซส์ครับ ตัวเบ็ดเล็กนะครับต้องเปิดเบรกช่วยนะครับ โอเค ดูที่ปาก ปลา เข้าลึกไหมเดี๋ยวลากขึ้นเลย เดี๋ยวดูข้างหลังเดี๋ยวผมยกคันขึ้นนะครับ ระวังนะครับ มาเดี๋ยวยกคันขึ้นเลยนะครับ นี่ ตัวนี้มีไซส์นะมาดูที่เหยื่อ นี่ครับ Real shad นะครับ6 เซน ตัวนี้ 5.5 กรัมนะครับ เดี๋ยวเอาตัวที่2นะครับเรากดเหยื่อก่อน
พี่ไม่เอาคิม
มีคีมไหมเดี๋ยวไม่เอาคีมมาไหม
ไป ไม่ได้มา
ไม่เป็นไรผมวิ่งไปแป๊บเดียว กด หยุด
ครับ
มา เอาตัวที่2นะครับตัวแรก อยู่ข้างล่างนะนี่ตัวแรกอยู่ข้างล่าง ตัวที่2กัน เคาะหน่อยนี่ไงเคาะหน่อยเป็นไงล่ะ เรียบร้อย เคาะหน่อยวิ่งยาวเลย โอ้ยเปิดเบรกเล่นหน่อยนะครับ วิ่งยาว เดี๋ยวแป๊บนึงนะปลาซ้าย โอ้โห ดึงไม่เข้าเลยอ่ะ
ไหนครับ
เข้ามาเข้ามาเข้ามา โอ้ยใหญ่ใหญ่ตัวนี้ใหญ่
อืม
อุ้ยเป็นไงล่ะ เข้ามาครับเข้ามา ได้สองกว่า อุ้ยจะติดยาก เปิดคลิปขึ้นมานะครับจะหลุดแล้ว ดูที่เหยื่อนะครับ ติดยากไม่เห็น
โอ้โห
โอเคครับ
เฮ้ยหลุด
เชี่ย โอ้โห
ได้พี่ขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ไหม
โอเคครับโอเค นี่ตัวที่สอง ใหญ่ใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่กว่าตัวแรก
โอ้โห
นี่ ดูอุปกรณ์ของเรานะครับ สุดยอด
ไปนู่นแล้วเว้ย
โอเคครับ